ดีค่ะ วันนี้ร้านพูลูนนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ วันนี้จะมาพามาดูล้อเข้าใหม่นะคะล้อเข้าใหม่ราคาถูกเหมือนเดิมนะคะ ราคาถูกเหมือนเดิม มาดูเลยค่ะ ชุดแรกนะคะ ที อี สามเจ็ด หยอดแดงนะคะ งานโฟโฟมิงค่ะ ชุดนี้ ชุดนี้ล้อ เก้าจุดห้า สิบจุดห้า สภาพเหมือนเบิกใหม่เลยนะคะ ดูดอกยางนะคะ ดูดอกยางหนาๆทุกเส้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกยางหนาๆทุกเส้นเลยค่ะ ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ปี สิบแปด นะคะ สภาพกิ๊บๆเลยค่ะ ชุดนี้ราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ชุดที่หนึ่งค่ะ ชุดที่หนึ่งนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ มาดูชุดที่สองค่ะ ชุดที่สองใครหาบ้างนะคะ สเปครถเก๋งได้กระบะได้กระบะใส่ไม่ล้นนะคะ อันนี้ อาร์ อี สามสิบ ห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ ใส่กระบะห้ารูตัวเตี้ยนะคะ ใส่กระบะห้ารูตัวเตี้ยนะคะ เก๋งได้กระบะได้นะคะ ห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ ชุดนี้ สเปคกว้าง แปดจุดห้าสี่ วงนะคะ แปดจุดห้าสี่ วง สเปคไม่ล้นนะคะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ใครกำลังหานะคะ สเปคมือสองหายากนะคะ เก้า แปดจุดห้าสี่ วงค่ะ แปดจุดห้าสี่ วงนะคะ ชุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ล้อเลี่ยมๆเลยนะคะ มีรอยนิดหน่อยเนาะ เนี่ย แค่นี้เองค่ะ ชุดนี้ แปดจุดห้าสี่ วงนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ใครหาใส่กระบะห้ารูไม่ล้นนะคะ ราคาเพียง เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ชุดที่สองนะคะ ชุดนี้ชุดที่สอง เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ มาดูชุดที่สามนะคะ ชุดที่สามนะคะ ใครหาบ้างนะคะ อันนี้เป็นเวลนะคะ อันนี้เป็นเวลนะคะ ใครหาบ้างนะคะ รัดด้วยยางฟอร์เคน สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ยางฟอร์เคน สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ใส่กระบะตัวยกสูงนะคะ ใส่กระบะตัวสูงนะคะ หกรูร้อยสามสิบเก้า ใส่กระบะตัวสูงนะคะ ชุดนี้ใส่กระบะตัวสูงนะคะ เนี่ยค่ะ เวลนะคะ ชุดนี้เงาๆเลยนะคะ มาด้วยยางฟอร์เคนดอกหนาๆค่ะ ยางฟอร์เคนดอกหนาๆนะคะ เนี่ยค่ะ ชุดนี้เพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ เวลนะคะ ใครหา ต่อไปมาดูชุดนี้นะคะ ชุดนี้ก็เวลเหมือนกันนะคะ มาพร้อมกับยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ นะคะ มีบาทซุ้มนิดนึงนะคะ ชุดนี้เส้นเดียวนะคะ บาทซุ้มหนึ่งเส้นนะคะ ชุดนี้นะคะ มาพร้อมกับยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ มาพร้อมกับยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ใครทำตัวสูงโหลดแคะนะคะ ทำแคะนะคะ หรือว่าตัวเตี้ยไม่โหลดนะคะ หรือว่าโหลดตัวเตี้ย โหลดหลังนิดนึงค่ะ อันนี้ได้นะคะ ยางสองห้าห้าห้าสิบสิบแปดนะคะ ใส่รถตัวเตี้ยค่ะ แล้วก็ตัวสูงโหลดเตี้ยได้นะคะ ชุดนี้ ค่ะ ยางประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ ชุดนี้ราคาเพียง เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เวลราคาเพียงหลักพันนะคะ เนี่ย มีแต่เวลราคาเพียงหลักพันนะคะ ชุดนี้เพียง เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ มาดูชุดต่อไปนะคะ ชุดนี้ก็เป็นเวลนะคะ แต่เป็นเวลห้ารูค่ะ ใส่รถกระบะตัวเตี้ยห้ารูนะคะ เนี่ยค่ะ มาพร้อมกับยางสองสามห้า สองหกห้าด้านหลังนะคะ ปีสิบแปดนะคะ ใส่รถกระบะตัวเตี้ยค่ะ ตัวนี้ ใครจะโหลดเตี้ยมั้งคะ ตัวนี้ใครจะโหลดเตี้ยมั้งนะ นี่ตัวนี้ ชุดนี้ ก็ราคาเพียง เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เวลห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ เวลห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ ใส่รถกระบะตัวเตี้ยห้ารูค่ะ นี่มาดูชุดนี้นะคะ ใครหาใส่นาวาร่านะคะ นาวาร่านะคะ ของหายากนะคะ เนี่ย นาวาร่าตรงรุ่นเลยนะคะ นี่ตรงรุ่นเลย ตัวนี้ตรงรุ่นยังไงนี่นะคะ ดูเบ้านาวาร่านะคะ เบ้านาวาร่าเขาจะเล็กๆแคบๆอย่างนี้นะคะ อันนี้คือ แจ้งก่อนนะนะคะ นาวาร่าเนี่ยใครจะหาใส่หาใส่ไม่ได้เลยนะคะ ต้องแปลงอะแดปเตอร์นอกจากตรงรุ่นนะคะ ชุดนี้ ได้ตรงรุ่นเลยนะคะ ตรงรุ่นเลย บางคนจะคิดว่าอุ้ยใส่แผ่น spacer แค่ร้อยสองร้อยสามร้อยไม่ใช่นะคะ นาวาร่าต้องแปลงอะแดปเตอร์นะคะอะแดปเตอร์ราคา สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทเลยนะคะ อันนี้ใครใส่ไปเลยตรงรุ่นราคาไม่แพงนะคะ อันนี้ของนาวาร่าตรงรุ่นเลย เนี่ยค่ะ ขอบสวยๆกิ๊บๆเลยนะคะ นี่เลย มาพร้อมกับยางฮีโร่ฮีโร่สองห้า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 สิบแปดนะคะ ใส่พอดีเลยนะคะ นาวาร่าใส่หกสองหกห้าหกสิบก็สูงไปนะคะ ต้องไปยกนะคะ เพราะฉะนั้นใส่สองห้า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 สิบแปดกำลังพอดีเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใครหาใส่นาวาร่าบ้าง นาวาร่าตรงรุ่นนะคะ มาพร้อมกับยางฮีโร่ปีสิบแปดเลยค่ะ ชุดนี้ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ ใครหานาวาร่าตรงรุ่นนะคะ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ มาดู ที อี ห้ารูกันบ้างดีกว่าค่ะ ที อี ห้ารูชุดนี้มาพร้อมกับยาง สองสี่ห้าสี่ห้า นะคะ แล้วก็ สองเจ็ดห้าสี่สิบ นะคะ แก้มไม่เตี้ยมากและก็ไม่หนามากนะคะกำลังพอดีนะคะ โหลดพอดีโหลดสวยค่ะชุดนี้ ใส่รถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ ห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ ได้ ที อี สามเจ็ด หยอดแดงนะคะ ที อี สามเจ็ด หยอดแดงเลยนะคะ ชุดนี้ ชุดนี้ราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้ ใส่รถกระบะห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะ เก้าจุดห้า สิบจุดห้า นะคะ ความกว้างชุดนี้เพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ นี่ที่ร้านเราก็มีสายเก่งนะคะใครหาบ้างสายเก่งนะคะชุดนี้เนี่ยได้เลเซอร์ได้หยอดขาวด้วยนะคะชุดนี้พร้อมกับยางฮันคุกดูดอกยาง ดอกหนาๆเลยนะคะชุดนี้ดอกหนาๆเลยนะ ชุดนี้ราคาเพียง หกพันห้าร้อย บาทค่ะใส่รถเก๋งสี่รูหนึ่งหนึ่งสี่นะคะใส่ได้ทั่วไปเลยใส่รถเก๋งได้ทั่วไปเลยนะคะชุดนี้เพียง หกพันห้าร้อย บาทค่ะใส่รถเก๋งนะคะ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ที่ร้านเรานะคะร้านพูลูนยางแตกนะคะรับเทิร์นล้อทุกสภาพนะคะล้อเดิมสภาพเน่า ล้อสภาพไหนคือที่ร้านรับหมดรับหมดนะคะเทิร์นล้อแล้วก็ลดไปอีกนะคะเทิร์นล้อบางคนอาจจะเหลือ สามพัน สี่พัน ห้าพัน แล้วแต่ล้อที่มาเทิร์นนะคะรับเทิร์นล้อทุกสภาพนะคะหรือว่าส่งต่างต่างจังหวัด ส่งต่างจังหวัดที่ร้านก็มีส่งนะคะส่งต่างจังหวัดที่ร้านก็มีส่งขนส่งนะคะหรือใครไม่สะดวกมา ใครไม่สะดวกมานะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะใครไม่สะดวกมาเดี๋ยวไปติดตั้งให้ถึงที่หน้าบ้านเลยนะคะติดตั้งให้ถึงที่หน้าบ้านนะคะรับเฉพาะเขตใกล้เคียงนะคะเขตเขตกทม เขตปทุมอยุธยาแถวละแวกใกล้เคียงนะคะที่ร้าน จัดส่งจัดส่งเองนะคะพร้อมไปใส่พร้อมไปใส่พร้อมไปติดตั้งให้ถึงที่บ้านนะคะค่ะใครสนใจชุดไหนสนใจยางใหม่ยางใหม่ยางใหม่แม็กใหม่ก็มีนะคะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะเนี่ยค่ะอันนี้มานำเสนอล้อมือสองก่อนนะคะ ร้านพูลูนยางแตกใครสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ หก สอง สาม หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง หก ค่ะ ศูนย์ หก สอง สาม หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง หก นะคะหรือใครจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ หก สอง สาม หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง หก แอดไลน์ได้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณเพียงเพียงเท่านี้นะคะสนใจโทรมาหรือแอดไลน์มาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ